สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกับผมโก้คชพลคชพลายุครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ต่างๆกับเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนหรืออาจจะรู้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้ครับ และในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมายังจังหวัดใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คือนครปฐมครับและถ้าพูดถึงจังหวัดนครปฐมสถานที่แห่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะรู้จักคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือสวนสามพรานนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวความเป็นมามากมายเหลือเกินครับและในปัจจุบันนี้สวนสามพรานแห่งนี้นะครับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ครับซึ่งเรื่องราวจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
สวนสามพรานแห่งนี้นะครับเกิดจากความตั้งใจของดรชำนาญและคุณหญิงวลียุวบูรณ์ครับที่ตั้งใจจะรักษาต้นพิกุลเก่าแก่อายุร่วมร้อยปีกำลังจะล้มลงเพราะตลิ่งพังครับจึงซื้อที่ดินผืนนี้เพื่อสร้างบ้านพักตากอากาศเป็นของครอบครัว จากจุดเริ่มต้นนะครับปลูกกุหลาบเป็นงานอดิเรกในระยะแรกครับและกลายเป็นธุรกิจดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับความงดงามของกุหลาบของสวนสามพรานแห่งนี้บอกเลยครับว่าได้รับการขนานนามจากต่างชาตินะครับว่าเป็น rose garden หรือชื่อสวนสามพรานในเวลาต่อมานั่นเองครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ครับสวนสามพรานก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบแปด แล้วนะครับแต่ว่าในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาครับธุรกิจโรงแรมเริ่มซบเซานะครับและทายาทรุ่นที่สามเมื่อเข้ามาบริหารงานครับจึงเกิดเป็นแนวคิดปลูกผักและก็ผลไม้อินทรีย์ไว้บริการลูกค้าที่เข้าพักในโรงแรมแทนนะครับจึงเกิดเป็นสามพรานโมเดลครับหรือว่าโมเดลธุรกิจเกื้อกูลสังคมซึ่งใช้ขับเคลื่อนแบรนด์มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ
สถานที่แห่งนี้นี่เราเปลี่ยนมาเป็นการท่องเที่ยวในเชิงเกษตรอินทรีย์นานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณ สิบ ปีแล้วครับ
อืม
ที่เราเปลี่ยนพื้นที่ที่เป็น อินทรีย์นะฮะโดยที่เราได้ รับรองมาตรฐานอินทรีย์สากลเนี่ยนะครับทั้ง ไอ โฟม อี ยู และแคนาดาครับครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณโออรุธ นวราชนะครับเจ้าของสถานที่แห่งนี้สวนสามพรานนั่นเองซึ่งเรากำลังพูดคุยถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงสวนสามพรานซึ่งในอดีตเนี่ยเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนจะรู้จักในชื่อของ rose garden ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นสวนดอกไม้แต่ว่าวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อ่ะ
เรามาเน้นในเรื่องของการทำสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงเกษตรอินทรีย์
ครับ
เลยอยากจะรู้ครับว่าในส่วนของเกษตรอินทรีย์เรามีแนวความคิดริเริ่มเริ่มต้นมายังไงครับเราถึงมาจับจุดในจุดนี้ครับ
อืม ครับจริงๆชื่อ rose garden เพราะเมื่อก่อนเราปลูกกุหลาบเยอะนะฮะสมัยคุณยายคุณแม่ยังบริหารอยู่เนี่ยเรามีกุหลาบเยอะก็ก็เลยชื่อ
ครับ
rose garden นะฮะแต่ตอนตอนช่วงที่ผมกลับกลับมาบริหารกับน้องชายนะฮะก็ เราก็มีแนวคิดว่าเราหาจุดขายใหม่ๆที่ที่มาตอบโจทย์ลูกค้าสมัยนี้นะฮะซึ่งเอ่อเราก็คิดว่าโอเคเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่องความยั่งยืนนะฮะเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นจุดขายสำคัญดังนั้นเราก็บอกว่างั้นเราเราหยุดใช้ สารเคมีโดยสิ้นเชิงนะฮะก็ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
อืม
นะครับแล้วเราก็ได้ รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากลเนี่ยทั้ง ไอ โฟม อี ยู และแคนาดาด้วยนะครับมาเกือบสิบปีแล้วนะครับเราก็คิดว่า
อืม
เรื่องอาหารการกินนะครับเรื่องวิถีชีวิตของคน อำเภอสามพรานนะครับเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะการที่เรามาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราก็เป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านแถวนี้แล้วก็ชักชวนเข้ามาทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ส่งวัตถุดิบให้กับเราเพื่อมาแปรรูปให้กับลูกค้าเราด้วยเนี่ยเราก็เท่าเท่ากับเรารักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เกื้อกูลสังคมไปด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ก็เราคิดว่านี่นี่คือความยั่งยืนของของเราธุรกิจของเรานะฮะของพนักงานแล้วก็
ครับ
แล้วก็ของคนที่อยู่รอบๆเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนชาวบ้านแถวนี้นะครับที่เป็นเกษตรกรนะที่เคยพึ่งพาสารเคมีตอนนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์ได้นะครับแล้วก็เกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นเกษตรที่รักษาสิ่งแวดล้อมเพราะไม่มีสารเคมีลงไปในดินในน้ำแล้วก็เป็นการลด carbon footprint ในตัว
อืม
เพราะการทำเกษตรที่ใช้สารเคมีเนี่ยก็เป็นการทำให้เกิด carbon footprint นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่บางทีคนไม่ชอบคิดว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันช่วยแค่สุขภาพ
อืม ครับ
แต่จริงๆมันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ที่ผ่านมาในช่วงระยะหลังๆเนี่ยคนหันมาพูดว่าใส่ใจสุขภาพแล้วกันแล้วก็เรื่องของพืชผักผลไม้ที่เป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยได้รับความสนใจแต่ว่าพอเราไปดูตามท้องตลาดคุณโอ
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยราคาก็จะมี ความ
อ่า
แพงกว่าพูดง่ายๆแพงกว่าผักผลไม้ทั่วไปเราเราเรามองว่าในอนาคตเราจะสามารถทำให้อ่าพืชผักผลไม้พวกเกษตรอินทรีย์พวกเนี้ย
ครับ ครับ
มัน มันเป็นที่นิยมแล้วก็
อืม
คนหันมาบริโภคมากขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นที่แพงกว่าเนี่ยนะครับเพราะว่าต้นทุนของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันสูงกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีการที่ต้องใช้แรงงานต้องต้องดูแลละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ผลผลิตไม่ได้ออกเยอะเหมือนการใช้สารเคมีนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่าแพงกว่ามากมันก็ไม่ได้แพงกว่ามากนะฮะผมว่าตอนนี้ประมาณสัก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถซื้อตรงจากเกษตรกรได้นี่เป็นสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนเสมอว่าคุณก็พยายามเชื่อมโยงกับเกษตรกรที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็ให้เขาอย่าหยุดใช้สารเคมีก็อย่างที่ผมเคยทำเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเมื่อก่อนเขาใช้เคมีถ้าเราซื้อตรงจากเขาเนี่ยไม่ต้องผ่านคนกลางเนี่ย
ครับ
นะราคาก็จะไม่ไม่ได้แพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างถ้าเกิดมาตลาดสุขใจที่เราเปิดทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
ก็ซื้อตรงจากเกษตรกรผู้ผลิตเลย นะครับราคาก็ไม่ได้แพงกว่าที่คุณไปซื้อผักตามซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นอินทรีย์ด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะอันนี้ผมคิดว่าอย่างแรกที่ทำได้อันที่สองก็อาจจะ พึ่งพาตนเองนะลองปลูกเองดูอาจจะไม่เยอะแต่ว่าผมว่าถ้าพวกเราผู้บริโภคเนี่ยหันมา
อืม
นิยมทานเกษตรอินทรีย์นะฮะคนเกษตรกรเขาก็จะเปลี่ยนครับเขาไม่อยากใช้สารเคมีหรอกตอนนี้เกษตรกรอินทรีย์มีไม่ถึง
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของเกษตรกรทั้งประเทศนะฮะนั่นก็อยู่กับพวกเรา
ที่ตลาดสุขใจเห็นว่าคุณโอทำแพลตฟอร์มเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้อ่าเกษตรกรเนี่ยสามารถ พึ่งพาตนเองได้อย่างเช่นการเปิดทางด้านของแอปพลิเคชันการซื้อ
อืม
ผ่านออนไลน์เนี่ยตรงนี้
อืม
เรามีแนวเราแนวทางไงบ้างครับ
คือเอ่อ เมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมาผมก่อตั้งสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยหรือโทกานะฮะ
ครับ
ที โอ ซี เอ เนี่ยนะฮะเอ่อแล้วเราก็ได้ทุนจากทาง เอ็น ไอ เอ แล้วก็ทางสกสวตอนหลังทททมาร่วมสนับสนุนให้เราก็ทำตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งเอ่อตอนนี้เราก็เอ่อไปช่วยให้เกษตรกรที่เขาทำอินทรีย์อยู่แล้วเนี่ยขึ้นแพลตฟอร์มนะฮะไม่ใช่แค่นครปฐมแต่ว่าจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับตอนนี้ก็มีประมาณพันกว่ารายละแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่ เรากำลังทำให้แพลตฟอร์มมันบันทึกง่ายสำหรับเกษตรกรทีนี้ ถ้าเกษตรกรอยู่วันนี้เนี่ยเขาก็หา โดนแบบหาหาตัวง่ายละนะฮะเพราะเมื่อก่อนพวกเราผู้บริโภคหรือเราจะเป็นผู้ประกอบการจะ
ครับ
connect กับเกษตรกรแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในขั้นที่เรากำลังเนี่ยทำให้แพลตฟอร์มนี้นะฮะเข้าถึงง่ายกับทางผู้ประกอบการกับผู้บริโภคนะฮะอาจจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารอยากจะมาเชื่อมเราก็รู้แล้วเกษตรกรไหนที่เราสามารถเชื่อมได้นะฮะแล้วเราก็อยากให้เขาเชื่อมกันระยะยาวเป็น partner กันอะ
ครับ
ฮะเพราะว่าเกษตรกรอินทรีย์ต้องมีการวางแผนการผลิต
อืม
ไม่งั้นเขาก็จะปลูกส่งเดชแล้วก็ รอเอ่อคนมาซื้อซึ่งมันก็จะเสียหายนะต้องการให้อยากให้มันมีการเชื่อมโยงกันรู้แน่นอนว่าผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารต้องการเท่าไหร่หรืออาจจะมีการส่งมาให้ผู้บริโภคซึ่งอาจจะเป็นการนัดกันอย่างที่ที่ผมก็เคยคิดว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเราก็รวมออเดอร์กันนะแล้วก็ให้เกษตรกรเขาวางแผนการผลิตมาส่งเราอาทิตย์ละครั้งของเหล่านี้ผมว่าทำได้แต่มันต้องเกิดความร่วมมือจากทางผู้บริโภคด้วยการบริโภคอินทรีย์เนี่ยมันมันอยู่ในขาขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะคนสนใจเรื่องสุขภาพผมคิดว่าตั้งแต่โควิดมาละคนก็เน้นเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะฮะพอมาเรื่องเอเปกก็เป็นการกระตุ้นนะฮะเรื่องนโยบาย
ครับ อืม ครับ
บี ซี จี มันตอบโจทย์ เกษตรอินทรีย์ชัดเจนเกษตรอินทรีย์มันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับความหลากหลายทางชีวภาพนะฮะนะฮะแล้วก็เรื่องเรื่องเอ่อการหมุนเวียนทรัพยากรนะเรื่องเรื่อง
ครับ อืม
circular เพราะฉะนั้นทั้ง B ทั้ง C ทั้ง G เนี่ยนะครับนี่คือเกษตรอินทรีย์เลยผมก็คิดว่าก็หวังว่านะครับเอ่อเอ่อจริงๆมันขึ้นอยู่กับทางผู้บริโภคมากที่สุดนะ <laughs> ผมว่ากลับมาย้ำว่าถ้าการตื่นตัวของเกษตรกรที่มาทำอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่ภาครัฐจะไปผลักดันให้เขาทำอินทรีย์
อืม ครับ
นะมันต้องมันต้องกระตุ้นทางฝั่งความต้องการหรือ demand นะก็ดังนั้นเนี่ยภาครัฐอาจจะมามาเน้นกระตุ้นทางฝั่ง demand ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมาเนี่ยผมว่ามาสนับสนุนเรื่องเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้นนะครับหรือที่ผมบอกว่าหรืออาจจะให้ incentive กับผู้ประกอบการที่ซื้อวัตถุดิบอินทรีย์นะฮะ
อืม
ให้ ไม่ว่าการลดหย่อนทางภาษีกับโรงแรมร้านอาหารที่ซื้ออินทรีย์อันนี้ผมก็คือว่าเออถ้าถ้ามากระตุ้นตรงนั้นนะครับผมคิดว่ามันมันก็จะเกิด การที่เพิ่มพื้นที่ทำเกษตรอินทรีย์เพราะว่าพื้นที่เกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยตอนนี้มีแค่ประมาณหนึ่งล้านไร่ นะครับเทียบกับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่ที่ทำเกษตรครึ่งหนึ่งของประเทศของเรานี่คือเกษตร
ใช่
นะไปได้อีก ประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งของประเทศเลยนะฮะ carbon footprint จะลดลงมหาศาลเพราะฉะนั้นเป้าของเราที่จะ
ครับ
ลดคาร์บอนนะฮะที่บอกว่าเราอยากไป net zero เนี่ยผมจำไม่ได้ละปี
อืม
สองพันห้าสิบ
ครับ
เนี่ยนะครับไม่ใช่ต้องแค่ปลูกป่าอย่างเดียว มาสนับสนุนการทำเกษตรอินทรีย์นะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริโภคคุณเป็นบริษัทใหญ่ๆที่อยากทำ ซี เอส อาร์ หรือคุณเป็นภาครัฐ
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับคุณโอครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สามพรานโมเดลก็คือการเชื่อมโยงห่วงโซ่อาหารอินทรีย์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำที่ทุกคนนะครับสามารถสัมผัสได้ด้วยตนเอง นั่นก็คือเมนูอาหารในห้องอาหารของสวนสามพรานนะครับจะมีการใช้วัตถุดิบอินทรีย์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวัตถุดิบอินทรีย์นะครับจะถูกส่งตรงจากเกษตรกรอินทรีย์ในเครือข่ายสามพรานโมเดล นอกจากจะดีต่อสุขภาพของทุกคนแล้วนะครับเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนอีกด้วย โดยปัจจุบันครับมีเกษตรอินทรีย์ในเครือข่ายสามพรานโมเดลกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ครอบครัวในจังหวัดนครปฐม กาญจนบุรี เพชรบุรี ราชบุรี และประจวบคีรีขันธ์ด้วย
หน้าสวย หลังสวย สะสวย กล้วยงาม นี่คือคือมติของเราครับ คือเราไม่อยากให้ คนเข้ามาแล้วเนี่ย ได้เห็นของอยู่ของกินอย่างเดียวหรอกครับ เราอยากให้เห็น สามสี่อย่างนี้อย่างพ่อว่านี้
เมื่อก่อนเรา เราเคยปลูกพืชแบบเป็นเกษตรทั่วๆไปไงครับ
ครับ
วันหนึ่งอยู่ดีทำไมเราถึงเปลี่ยนแนวความคิดว่าเอ้ยเราตัดสินใจมา ปรับวิถีเป็นเกษตรอินทรีย์ดีกว่า
ครับ ก็ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ <coughs> ลูกชายเนาะ
ครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนแนวบูรณาการ เขาก็ได้ริเริ่มเรื่องโครงการการทำ ผัก
ครับ
แล้วเราก็ได้ส่งเสริมเขาให้เป็นนักกีฬา เราก็มีความคิดว่า เอ๊ะ ทำยังไงเราจะได้ไข่ไก่
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ดีเนี่ยนะครับสำหรับนักกีฬาเนี่ย เราก็ได้เลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็เริ่มได้ทำ ไก่ไข่ออร์แกนิก ทานเองในบ้านในครัวเรือน
อืม
จาก ยี่สิบ ตัวขยายมาเป็น สี่สิบ ตัว แล้วก็จนณปัจจุบันนี้ สี่ร้อย ตัว
โอ้
<laughs> ครับ
อันนี้ก็คือเรียกว่าทำแบบว่าครบวงจรเลย
ใช่ครับ ของเราเนี่ยก็จะมีทั้ง เอ่อ ผักใบ นะครับ ผักสลัด แล้วก็ไม้ผลเป็นมะม่วงมะพร้าวนะครับ แล้วก็ยังมี เอ่อ มะเฟืองบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีปศุสัตว์เรื่องของไข่ไก่ ไก่เนื้อ และก็ไก่ไข่
แล้วการเข้าร่วมกับสามพรานโมเดลครับเราไปเข้าร่วมกับเขาได้ยังไง
เอ่อ เริ่มจากที่ ที่บอกแหละครับว่าพอเราเลี้ยงไก่ไข่มาแล้วเนี่ย ปริมาณไข่มันเยอะมาก เราก็เริ่ม เอ๊ะ ทำยังไงในเมื่อเราทำผลผลิตอินทรีย์แล้วเราก็เริ่มปรับจากไก่อย่างเดียวเนี่ย เราก็เริ่มปรับมาถึงผลหมากรากไม้ทั้งหมด แล้วก็เริ่มมาทำผัก ทีนี้ผลผลิตมันเยอะ เราก็เลยต้องหาตลาดรองรับนะครับ ก็มองว่า อันนี้อยู่ใกล้บ้าน สะดวกการขนส่ง แล้วก็เก็บเกี่ยวเพื่อให้มันได้คุณภาพที่ถึงมือผู้บริโภคที่ ที่ สะอาดแล้วก็สดนะครับอ่า
อืมแล้วคุณพ่อรู้สึกไงครับตอนที่
ลูกชาย <laughs>
ลูกชายเปลี่ยน เกษตรมาทำเป็นเกษตรอินทรีย์ดีกว่ามีอะไรที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเรา รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับก็ก็ความรู้สึกนะครับ ก็ดีก็ก็รู้สึกว่าดี เพราะหนึ่งปลอดภัยผู้บริโภค สองผู้ผลิตก็ปลอดภัยใช่ไหม
เรามีการทำดินทำปุ๋ยหมักใช้ในแปลง คือทุกอย่างเนี่ยที่เราทำปัจจุบันเนี้ยเราคือใช้ใช้วัตถุดิบในแปลงมาสร้าง แล้วก็ต่อยอดกับผลผลิตของเราเอง ผมทำกว่าจะ ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ก็ก็รอบแรกๆก็ไม่ได้ฮะทำแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆกับพวกเขาครับแล้วก็ได้สามพรานโมเดลนี่แหละครับมาช่วย
อืม โอ
ให้ความรู้ให้องค์ความรู้ในการสนับสนุนเกษตรกรครับ
้ อ๋อ โหผักนี่ปลูกกี่ชนิดครับเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้มีประมาณแปดชนิดครับเป็นผักสลัดแล้วก็จะมีเอ่ออันนั้นจะเพิ่งจะลองอย่างที่ว่าครับเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ตรงนู้นจะเป็นเอ่ออะไรนะบรอกโคลี
อ่า
ครับก็คืออยากจะรู้ว่าเอ๊ะเมืองหนาวเขาปลูกได้แล้วแล้วเราไม่ใช่หนาวเราเราได้ไหม
อ๋อตรงนั้นคือบรอกโคลี
บรอกโคลีใช่ครับ
ลง เราก็ต้องไปนั่งเรียนรู้ว่าเอ๊ะเขาชอบความชื้นแบบไหนเขาชอบความแฉะอะไรแค่ไหนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
สามารถแบบเด็ดล้างแล้วกินได้เลยเพราะมันคือออร์แกนิกล้วนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ การเข้าถึงผักแล้วก็ผลไม้อินทรีย์เนี่ยบางทีเขาอาจจะมองว่าโอ้โหทำไมราคาสูงจัง ในขณะที่จริงๆแล้วในในตลาดเองนะครับในความรู้สึกผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าที่ตลาดสามพรานตลาดสุขใจเองเนี่ยกับตลาดท้องถิ่นเนี่ย ราคาไม่ได้หนีกันมากนะครับซึ่งถ้าถ้าถ้าเราสามารถที่จะมีตลาดลักษณะเล็กๆอย่างตลาดสุขใจหลายๆที่ในเขตกรุงเทพเนี่ยผมว่าประชาชนหรือว่าคนที่รักที่จะบริโภคอาหารสุขภาพเนี่ยก็จะได้ของดีที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดตลาดในส่วนของภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรในเขตตลาดสุขใจเองหรือว่าในท้องถิ่นปริมณฑลฉะเชิงเทราหรือจะเป็น สมุทรปราการผมว่าท้องถิ่นเขตนู้นก็ยังมีอีกเยอะครับแต่ว่า ภาครัฐเองอาจจะต้องเข้าไปช่วยนิดนึงเรื่องของพื้นที่ในการขายครับ
ไม่เพียงเท่านี้นะครับสวนสามพรานยังแบ่งพื้นที่ภายในครับเปิดเป็นตลาดสุขใจให้เกษตรกรอินทรีย์กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบครอบครัวและก็ชุมชนรอบสวนสามพรานครับมีช่องทางการจำหน่ายผลผลิตอินทรีย์ได้รู้จักเข้าใจผู้บริโภคนะครับขณะที่ผู้บริโภคก็เข้าถึงแหล่งอาหารอินทรีย์ได้ด้วยตนเองเช่นเดียวกันครับ และนอกจากนี้ครับสวนสามพรานยังเป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้นะครับเพื่อการเปลี่ยนแปลงด้วยการเปิดพื้นที่กิจกรรมต่างๆครับให้ผู้ที่มาเยือนได้เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ใหม่ๆนะครับและมากไปกว่านั้นนะครับสวนสามพรานแห่งนี้ครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้เชิงเกษตรอินทรีย์มาตรฐานสากลครับมีกิจกรรมการท่องเที่ยวฟาร์มที่อิงกับวัตถุดิบตามฤดูกาลนะครับให้เป็นที่พักผ่อนแนวธรรมชาติสำหรับนักท่องเที่ยว
เราอะเราอะตัวเดียวเลยนะเราอะเราไม่แบ่งใครเลยนะเราอะ ใช่ไหม นักท่องเที่ยวที่ที่เขามาเที่ยวแบบเชิงอินทรีย์เชิงเกษตรแบบเนี้ยเขาเขา
อืม
happy หรือว่าเขา มีความ feedback ยังไงกับที่นี่บ้าง
ยังไงใช่เปล่าคะ ด้วยกลุ่มลูกค้าเรามีค่อนข้างหลากหลายอะนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าครอบครัวที่มีลูกเล็ก ๆ มาด้วยเนี่ย คืออาจจะไม่ได้เจาะลึกว่าอยากจะอินทรีย์จ๋า แต่อยากพาลูกมาที่เที่ยวที่ปลอดภัย เนื่องจากที่บอกไปว่าพื้นที่เราเป็นออร์แกนิก
อืม
นะคะ เข้ามาจะดอกไม้ต้นไม้แหละ เขาหยิบ เขาจับ เขาดมอะไรพวกเนี้ย มันค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของปราศจากสารเคมี
ครับ
นะคะ ก็จะมาเที่ยวโดยที่เราก็จะมีกิจกรรมอย่างถ้าในเรื่องของเกษตรตรงเนี้ย น้องๆสามารถไปดำนาสีข้าวฝัดข้าวได้ มีกิจกรรมการปลูกต้นข้าวลงกระถางนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์เลย มีเหมือนกันนะคะ ก็สามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราในนี้ได้ที่ เพราะว่าเราเป็น เราทำเกษตรอินทรีย์จริงๆ คุยกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ว่าจะต้องเริ่มต้นแบบไหน บางทีเราก็จะเชื่อมต่อให้ไปเจอกับเกษตรกรที่ทำงานเรื่องเกษตรอินทรีย์กับเรามาเป็นสิบปีเนี่ย
อืม
ที่เขาปลูกในปริมาณมากๆ แบบบาง บางท่าน สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไร่เนี่ย ว่าจะต้องเริ่มยังไง จะต้อง จะ เพราะว่าบางที่บางแปลงเนี่ยมันเป็นที่เคมีมาก่อน การที่จะหันมาทำอินทรีย์เลยเนี่ยมันต้องมีระยะเวลาการปรับเปลี่ยน มีการพักแปลง มีการปลูกแนวกันชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเชื่อมต่อให้ไปคุยกับเกษตรกรได้
คุณเจี๊ยบครับอย่างข้าวตรงนี้นี่เป็นข้าวสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เป็นกขสี่สามอะนะคะ ก็สำหรับคนเป็นเบาหวานเนาะ
อืม
ก็จะชอบทานเพราะว่ามันน้ำตาลน้อย
อ๋อที่เป็นน้ำตาลน้อย
ใช่ค่ะ ก็จะตรงนี้จะเป็นแปลงสาธิต แต่เราก็ทำจริงด้วยนะ มันจะแบ่งเป็นแปลงต่างๆ ลูกค้าเข้ามาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในนี้ บางทีเข้ามาเห็นข้าวกำลัง เป็น เป็นเพิ่ง เพิ่งหวาน
อืม
บางทีขึ้นมากำลังออกรวง มาอีกรอบนึงกำลังใกล้เกี่ยวได้แล้ว ลูกค้ามาช่วงไหน ถ้าเกิดว่า แต่ไอ้ดำนาเรามีลูกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ลูกค้าลงได้ แต่ช่วงไหนที่ข้าวออกรวงแล้วเนี่ย อยากจะเกี่ยว เราชวนลูกค้ามาเกี่ยว เกี่ยวได้นะคะ
อืม
นอกจากแปลงนาแล้วเนี่ย ก็จะมีอย่างด้านข้างนี่ก็จะปลูกเป็นนาแห้ว
อ่านี่เป็นนาแห้ว
ค่ะใช่ นาแห้วก็เนี่ย เนี่ยเริ่มจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว ปลูกไปขอบที่แล้ว ก็ลูกค้าก็ให้ความสนใจ เพราะว่า เราบอกถึง สตอรี่ ของตัวอาหารแต่ละจานที่มาอย่างเนี่ย เราทำทับทิมกรอบ เราได้แห้วออร์แกนิกที่เราปลูกเองอะนะคะได้สีธรรมชาติจากเฟื่องฟ้ามาทำเป็นขนมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกค้าก็ คนที่ชอบเรื่องสุขภาพอะ ก็จะรู้สึก happy แหละว่าฉันได้ทานของที่มันปลอดภัย
อืมอืม
แล้วก็รู้ที่มาของอาหารจริงๆค่ะ
ครับ เวลาคนพูดถึงแบบ เกษตรอินทรีย์อะจะนึกถึงผักผลไม้แต่ว่าที่เนี่ยมันจะมีอย่างอื่นๆด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็จะมีเป็นพวกคือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจาก พืชผลการเกษตรเอามาทำเป็นน้ำมันนวดบ้าง
ด้วยด้วยค่ะก็จะมีแปลงกุหลาบอยู่ด้านหน้า
ทำมาแล้วก็มี เห็นจะมีพวกบำรุงผิว
ใช่ค่ะ
อ่าคือพวกนี้ก็จะเป็นอินทรีย์ทั้งหมด
ใช่เป็น product ของเราภายใต้ชื่อว่าแบรนด์ปฐมผลิตภัณฑ์ที่เราขายเนี่ยค่ะมันมีส่วนผสมของไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือพืชผักของจากเกษตรกรที่เราได้เนี่ยเราเริ่มมาจากการที่เราใช้เมล็ดพันธุ์เริ่มต้นเลยจากการใช้เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ก็ต้องเป็นแบบอินทรีย์ด้วย
อืม
ไม่ตัดต่อพันธุกรรมเกิดเป็นผลผลิตให้เรานำไปแปรรูปใช้เป็นของใช้ในครัวเรือนเราไม่ได้มีแค่เฉพาะ product ที่เป็นงานผิวงานผมอะไรเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดด้วยจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรก็มีเหมือนกันค่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเก็บรวบรวมประวัติศาสตร์ของสวนสามพรานเอาไว้อะนะคะ
อันนี้
คือถ้าชื่อเดิมของเราเนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ย
Rose Garden คนจะคุ้นเคยในแบบโลโก้ดอกกุหลาบ
ใช่
Rose Garden นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบรชัวร์ต่างๆ ซึ่งสมัยก่อนเราเคยมีศูนย์แสดงวัฒนธรรมไทยที่เรียกว่าหมู่บ้านไทย นะคะ ก็จะมีโชว์นี่แหละ
อืม
แล้วรอบๆการแสดงโรงละครก็จะมีเนี่ยตอกขันฝัดข้าวทำร่มเหนืออะไรพวกนี้ค่ะ โลโก้อันเนี้ยอันแรก
อ่า
พอหลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเป็นมีช่วงหนึ่งเป็นสามพรานสามพรานริเวอร์ไซด์นะคะ ที่เปลี่ยนเพราะว่าตอนนั้นเราหันมาทำอินทรีย์แล้ว Rose Garden เนี่ย ถ้าใช้ชื่อเนี้ยคนเข้ามาอย่างฝรั่งเนี่ยแบบไหนสวนกุหลาบอยู่ที่เยอะๆอยู่ไหน
ไหนสวนกุหลาบอยู่ไหน
เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้สามพรานริเวอร์ไซด์เพื่อให้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ของคนสามพรานว่า
อ๋อ
เรายังมีเรื่องเกี่ยวกับการทำวิถีเกษตรอะไรพวกนี้อยู่นะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยชื่อ Official ที่เราใช้เลยคือชื่อสวนสามพรานเป็นชื่อเดียว ชื่อโลโก้ที่เราเห็นคำว่าสวนสามพรานเป็นลายมือวัดๆเนี่ยก็เป็นลายมือของท่านผู้บริหารท่านแรกของสวนสามพรานนะคะ
อื ม
ตอนนี้ชื่อไทยชื่ออังกฤษใช้สวนสามพรานคำเดียวเลย
อันนี้
รางวัลต่างๆอะนะคะ ก็ถ้าเป็นรางวัลก็มีค่อนข้างหลากหลายนะคะ ก็จะมีรางวัลเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย อย่างอันตัวด้านบนที่เป็นรางวัลกินนารีอะค่ะ ก็จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ อื
ในเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวเชิงแบบท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้นะคะ
ม ครับ
แล้วก็เราก็ได้เอ่อก็ได้ได้หลายปีอยู่ ก็จะมีมาปีหลังครั้งที่เอ่อ เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่เราทำพร้อมกัน สาม ปีซ้อนเนี่ย ก็จะได้เป็น Hall of Fame มานะคะ
อื ม
แต่ถ้าเป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ได้อย่าง Earth Check เรื่องเกี่ยวกับการทำขยะอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ
จนถึงวันนี้ครับสวนสามพรานยังคงแน่วแน่และมีความตั้งใจที่จะให้ทุกพื้นที่ทุกกิจกรรมครับได้ทำหน้าที่จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงสำหรับทุกคนนะครับสู่เป้าหมายการมีชีวิตที่สมดุล ใครที่สนใจมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะครับเพื่อที่จะค้นหาแรงบันดาลใจในการเรียนรู้สำหรับตนเองและก็ครอบครัวก็สามารถมาที่นี่กันได้ครับสวนสามพราน วันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะครับผมโก้คชพลคชพลายุลาคุณผู้ชมไปก่อน และอย่าพลาดกลับมาติดตามรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า เพราะคุณอาจจะยังไม่รู้ในสิ่งที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้สวัสดีครับ